ในระหว่างที่พระเอกได้ตกปลาอยู่นั้นอองไหลก็ได้นำราชโองการมามอบให้เพราะก่อนหน้านี้พระเอกได้เมินเฉยและไม่ยอมรับราชโองการและการมาในครั้งนี้อองไหลก็มาพร้อมข้อเสนอสุดพิเศษนั่นคือการให้พระเอกมีอำนาจในการสั่งการอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทหารหรือว่าเสบียงฮ่องเต้ก็จัดการให้อย่างเต็มที่โดยที่ในตอนแรกพระเอกก็แซงทำเป็นบ่ายเบี่ยงแต่สุดท้ายเขาก็ยอมรับราชโองการและนำทัพไปที่เมืองฉางโจวและภาพก็ตัดมาที่ชุยหลินที่ในตอนนี้ก็สมปรารถนาด้วยการกินยาต่ออายุที่ได้จากเผ่าเจียซัวแล้วในตอนนี้ชุยหลินก็กลายเป็นคนใหม่แล้วและเราก็จะขอเรียกเขาว่าหลิวเฉิงเฟิงและถึงแม้ว่าเขาจะกินยาต่ออายุไปแล้วอาการก็จะดีแค่ชั่วคราวเท่านั้นและถ้าอยากมีชีวิตอยู่ต่อหลิวเฉิงเฟิงก็ต้องกินยาต่อไปเรื่อยๆและด้วยเหตุผลนี้เองหลิวเฉิงเฟิงก็เลยต้องทำงานให้เจียซัวด้วยการก่อความวุ่นวายให้กับจงหยวนและเขาหลิวเฉิงเฟิงได้จงใจเดินผ่านหน้านางเอกเพื่อล่อให้นางได้เดินตามมาและจากนั้นก็ซุ่มโจมตีด้วยการใช้ยาพิษแต่เมื่อนางได้ถูกยาพิษและกำลังจะหมดสตินางก็ได้พลิกข้อมือและซัดอาวุธลับใส่คนร้ายแล้วในขณะที่นางกำลังจะหมดสติหมอยาก็ได้ตามมาช่วยได้ทันด้านพระเอกที่รู้เรื่องนี้เขาก็บุกมาหานางทันทีด้วยความเป็นห่วงแล้วในขณะที่เขาจะป้อนยาให้กับนางนางก็กลับบ่ายเบี่ยงเขาก็ได้ตักยาเข้าปากเพื่อพิสูจน์ความขมนางที่เห็นแบบนั้นก็ได้ต่อว่าเขาว่ากินยามั่วซั่วแล้วยานี้ก็อาจจะเป็นยาพิษก็ได้พระเอกพอได้ยินแบบนี้ก็เลยแกล้งตีเนียนด้วยการถูกพิษทันทีแล้วในขณะที่นางกำลังว้าวุ่นอยู่นั้นเขาก็ได้ดึงมือนางแล้วก็จัดการจูบทันทีแล้วในขณะที่ทั้งคู่กำลังสวีทอยู่นั้นว่าที่พ่อตาก็เดินบุกมาซะอย่างนั้นแล้วจากนั้นก็จับตัวพระเอกแล้วก็ส่งไปที่คุกน้ำด้านนางเอกในขณะที่กำลังว้าวุ่นใจอยู่นั้นสายลับเซียก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเพราะว่าหมอยาได้เป่านกหวีดเพื่อเรียกตัวเข้ามานางที่ได้เห็นชุดทหารของสายลับเซียก็คิดแผนการด้วยการปลอมเป็นทหารเพื่อไปช่วยเหลือพระเอกส่วนพระเอกในขณะและคิดถึงนางอยู่นั้นนางก็ได้ปรากฏตัวขึ้นพอเห็นแบบนี้เขาก็ดีใจมากที่นางสบายดีและที่สำคัญนางก็ได้ไขกุญแจแล้วพาตัวเขาออกไปเรียกว่าทุกอย่างก็ราบรื่นและง่ายดายเป็นอย่างยิ่งแต่แล้วทั้งคู่ก็ได้พบกับเซอร์ไพรส์เพราะว่าแม่ทัพชุยที่เป็นว่าที่พ่อตาได้มาดักรออยู่ก่อนหน้าแล้วหลังจากนางเอกได้ไปแล้วแม่ทัพชุยก็ยื่นข้อเสนอไปว่าถ้าเขายอมแต่งเข้าสกุลชุยแม่ทัพชุยก็ยินดีที่จะยกกองทัพให้ดูแลแต่ว่าพระเอกก็ปฏิเสธทันทีเพราะว่าเขาคือคนของราชวงศ์และที่สำคัญเรื่องนี้ก็คือการเนรคุณต่อฮ่องเต้ที่เป็นพ่อของเขาเมื่อตกลงกันไม่ได้พระเอกก็ต้องกลับเข้าคุกเหมือนเดิมแต่ว่าเขาก็ได้ปฏิเสธไปเพราะต้องการอยู่ดูแลนางเอกแม่ทัพชุยก็ได้จัดการลงโทษด้วยกฎทหารและกฎที่ว่าก็คือการโบยสามสิบทีเมื่อรับโทษเรียบร้อยแล้วพระเอกก็ไปหานางเอกทันทีโดยที่นางก็ไม่รู้ว่าเขาได้รับบาดเจ็บแต่แล้วเมื่อนางได้ตีไปที่หลังของเขาก็พบว่าเขานั้นดูแปลกไป และเมื่อเห็นว่าเขานั้นบ่ายเบี่ยง นางก็ได้จัดการดึงเข็มขัด แล้วก็จับถอดเสื้อจนพบว่าที่หลังของเขา นั้นเต็มไปด้วยบาดแผลและบาดแผลที่ว่าก็คือการถูกโบย ด้านหลี่เฉิงเฟิงก็ได้จับตัวชุยหลีมา และจากนั้นก็จับกรอกยาทันที เพราะต้องการวางแผนบางอย่าง แล้ววันรุ่งขึ้นชุยหลีก็ได้จับหลิวเฉิงเฟิงมัดเอาไว้เพื่อข่มขู่แม่ทัพชุย แต่ก็ดูเหมือนว่าแม่ทัพชุยก็กลับไม่สนใจเลยแม้แต่น้อย เขาได้ไปหยิบธนู แล้วก็เล็งไปที่หลิวเฉิงเฟิง แล้วก็ตะโกนไปว่ายิง และนี่ก็คือการส่งซิกเพื่อให้หลี่เฉิงเฟิงเบี่ยงศีรษะเพื่อหลบลูกธนู เพราะในตอนเด็กหลิวเฉิงเฟิงก็เคยเห็นมาแล้ว แล้วในที่สุดชุยหลีก็ถูกยิงจนหงายท้อง แต่ก่อนตายชุยหลีก็พยายามเอ่ยปากเพื่อบอกอะไรบางอย่าง โดยที่หลิวเฉิงเฟิงก็ถึงกับหน้าเสีย แต่สุดท้ายชุยหลีที่ทนพิษบาดแผลไม่ไหวก็ตายคาที่ ด้านนางเอกที่รู้ว่าหลิวเฉิงเฟิงรอดตายกลับมาได้ นางก็ได้รีบไปหาเพื่อดูแลทันที จนทำให้พระเอกนั่นถึงกับงอนที่นางได้ใส่ใจหลิวเฉิงเฟิงเป็นพิเศษ แต่สุดท้ายพระเอกก็หายงอนอยู่ดี เพราะว่ารอยยิ้มและรอยจูบของนาง ส่วนหลี่เฉิงเฟิงในตอนนี้ก็เตรียมตัววางแผนขั้นต่อไป เพราะว่าชุยหลีได้ถูกกำจัดแล้ว และแผนการขั้นต่อไปคือการกำจัดพระเอกที่เป็นศัตรูหัวใจ และใครก็ตามที่ขัดขวางงานแต่งงานของเขา และจากนั้นแม่ทัพชุยก็เรียกหลี่เฉิงเฟิงไปพบ และการพบกันในครั้งนี้ก็ได้แสดงความรักต่อเขา ด้วยการให้เขาได้กลับไปใช้ชื่อเดิม นั่นก็คือหลิวเฉิงเฟิง และที่สำคัญสถานะของเขาก็คือบุตรบุญธรรมของแม่ทัพชุย และที่สำคัญแม่ทัพชุยก็ยังหวังดีด้วยการจัดหาหญิงงาม เพื่อมาแต่งงานกับหลี่เฉิงเฟิง เพื่อให้ตระกูลหลิวได้มีคนสืบทอด โดยที่เรื่องนี้หลี่เฉิงเฟิงก็ไม่สบอารมณ์นัก เพราะนั่นก็หมายความว่าเขาไม่สามารถแต่งงานกับนางเอกได้ และถึงแม้ไม่สบอารมณ์ แต่ว่าเขาก็ยังเก็บอาการและก็แสร้งตอบรับ จากนั้นก็รินน้ำชาให้กับแม่ทัพชุย พอหลิวเฉิงเฟิงได้ออกไปแล้ว พระเอกก็เดินเข้ามาเพราะต้องการพูดคุยเรื่องเมืองฉางโจว แต่ในขณะที่กำลังตกลงกันอยู่นั้น แม่ทัพชุยก็ดันกระอักเลือด เพราะว่าถูกพิษ พระเอกที่เห็นแบบนั้นก็ไปตามคนทันที แต่ก็พบว่าในตอนนี้ตัวเขาเองได้ถูกล้อมแล้ว แล้วจากนั้นหลิวเฉิงเฟิงก็ได้ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับมือธนูที่พร้อมยิง แต่นางเอกก็ได้มาขัดขวางเอาไว้ ด้วยการจ่อดาบไปที่หลิวเฉิงเฟิง สุดท้ายพระเอกก็หนีได้สำเร็จ ส่วนนางเอกและหมอยาก็ถูกจับตัวเอาไว้ แล้วในขณะที่หมอยาได้ถูกคุมตัวอยู่นั้น นางก็พลิกข้อมือเพื่อสาดยาสลบ ส่วนสายลับเซียก็จัดการกับทหารด้วยการตีให้สลบ แล้วตกเย็นหลิวเฉิงเฟิงก็ตามตัวนางเอกมาพบ เพราะต้องการชวนนางให้มากินข้าวด้วยกัน แต่ว่านางก็ได้ปฏิเสธไป เพราะว่าตอนนี้แม่ทัพชุยนั้นยังป่วยอยู่ พอได้พบพ่อแล้ว นางก็ตั้งใจไว้ว่าจะต้องสืบความจริงเพื่อตามหาคนร้าย ด้านพระเอกก็ได้รู้จากหมอยาว่า ในตอนนี้แม่ทัพชุยได้ถูกพิษแล้ว โดยที่หมอยา ก็ยังไม่ได้ตรวจสอบเลยแม้แต่น้อย แล้วในวันรุ่งขึ้นหลิวเจิงเฟิงก็ได้มาพบนางเอกเพราะนางบอกไปว่าก่อนหน้านี้แม่ทัพชุยได้คืนสถานะให้กับเขาแล้ว และตอนนี้เขาก็มีชื่อว่าหลิวเฉิงเฟิง และแม่ทัพชุยก็ยังให้เขาเป็นลูกชายเหมือนเดิม และที่สำคัญก่อนหน้านี้ก็ยังบอกไว้ว่าจะให้นางแต่งงานกับเขา และมีลูกเยอะๆ และนอกจากนี้หลิวเฉิงเฟิงก็ได้โบยความผิดทั้งหมดให้กับพระเอก แล้วก็กล่าวหาเขาว่าทำร้ายแม่ทัพชุย แต่นางก็ไม่ปักใจเชื่อ เพราะนางบอกไปว่าพ่อของนางไม่มีทางวางแผนแบบนี้ แต่ว่าหลิวเฉิงเฟิงก็กลับไม่สนใจ เพราะว่าเขาต้องการแต่งงานให้ได้ และกำหนดแต่งงานก็คือวันพรุ่งนี้ แล้วในวันรุ่งขึ้น งานแต่งงานก็ถูกจัดเตรียมอย่างพร้อมเพรียง แต่นางเอกก็กลับมายินยอมที่จะแต่งงานในครั้งนี้ นางก็เลยเรียกตัวหลิวเฉิงเฟิงมาพบ เพราะในตอนนี้นางรู้แล้วว่าคนที่วางยาพิษพ่อของนางก็คือหลิวเฉิงเฟิง แล้วที่นางรู้นั่นก็เป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้หลิวเฉิงเฟิงได้จงใจปรากฏตัวเพื่อล่อลวงนางให้ไปถูกยาพิษ และทั้งหมดก็คือแผนการที่หลิวเฉิงเฟิงได้วางเอาไว้ แล้วเรื่องนี้ก็ทำให้นางน่าเสียใจมากเพราะแม่ทัพชุยเห็นว่าหลิวเฉิงเฟิงเป็นลูกชาย แต่สุดท้ายก็กลับถูกทำร้าย และถึงแม้ความจริงจะถูกเปิดเผยแล้ว แต่ว่าหลิวเฉิงเฟิงก็กลับไม่สนใจ เพราะเขาต้องการแต่งงานให้ได้ แต่พอเห็นว่านางนั้นปฏิเสธ เขาก็เลยใช้แม่ทัพชุยเพื่อต่อรองทันที และถ้านางไม่ยอมพ่อของนางก็จะต้องตาย และสุดท้ายนางก็ต้องยอมรับปากเพื่อความปลอดภัยของพ่อ หลังจากหลิวเฉิงเฟิงได้ออกไปแล้ว แม่ทัพชุยก็ถูกหามออกมาเพื่อร่วมงานมงคล และจากนั้นหลิวเฉิงเฟิงก็ก้มหน้าและบอกแม่ทัพชุยไปว่าตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาแม่ทัพชุยไม่เคยรับปากเขาให้แต่งงานกับนางเอก เขาเลยต้องทำแบบนี้ และเขาก็ต้องการให้แม่ทัพชุยเห็นกับตาว่าในตอนนี้กองทัพสกุลชุยและนางเอกได้เป็นของเขาแล้ว ในขณะที่หลิวเฉิงเฟิงกำลังมีความสุขที่จะได้แต่งงานที่ด้านในหมอยาก็ได้ปรากฏตัวขึ้น แล้วก็ตัดเชือกเพื่อช่วยเหลือนางเอก แล้วในขณะที่หลิวเฉิงเฟิงกำลังจะรินเหล้าให้กับแม่ทัพชุย จังหวะช็อต feel ก็ได้เกิดขึ้นพอแม่ทัพชุยได้ลืมตาขึ้นมา แล้วก็คว้าข้อมือของหลิวเฉิงเฟิงเอาไว้